ทำไมแม่บ้านใช้น้ำยาซักตัวเดียวกัน แต่ความหอมทำไมไม่เท่ากัน ชนิดของน้ำถ้าบ้านใครซักผ้าแล้วใส่น้ำยาซักผ้าไปตั้งเยอะแยะแล้วทำไมฟองไม่มีอันนั้นเขาเรียกว่าน้ำกระด้าง แต่ถ้าบ้านไหนใส่น้ำยาซักผ้าไปแค่นิดเดียว น้ำแบบนั้นซักผ้าแล้วผ้าจะสะอาด เสื้อที่บ้านไหนที่ทำงานหนักๆออกเหงื่อเยอะๆคราบมันก็จะออกยาก แต่ถ้าบ้านไหนอย่างพี่แหม่มเสื้อผ้าธรรมดาไม่ได้เลอะสกปรกเนี่ยคราบการซักเนี่ยมันก็จะออกง่ายกว่า อุณหภูมิในการซักน้ำร้อนดีกว่าน้ำเย็น ประเภทของเครื่องซักผ้าฝาหน้ากับฝาบน ถ้าความรู้สึกของพี่แหม่มนะพี่แหม่มว่าฝาหน้าซักสะอาดกว่า อันนี้เป็นความรู้สึกของพี่นะบ้านไหนใส่เสื้อผ้าแน่นเกินไปผ้าก็ไม่หอม ความสะอาดของเครื่องซักผ้าก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องความหอมความไม่หอมของผ้าเหมือนกัน ถ้าตากไม่เว้นระยะรักกันเหลือเกินเป็นกอดเป็นก้อนเป็นกลมมันก็เหม็นอับได้ ทุกอย่างมันรายละเอียดมันเยอะ ถ้าเกิดว่าใครค่อยๆฟังคลิปพี่แหม่มก็จะค่อยๆรู้ว่าการซักผ้ามันไม่ใช่แค่มีส่วนประกอบน้ำยาอย่างเดียว ถ้าใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์แชร์ให้พี่แหม่มด้วยนะคะ